เข้าป่ามาแล้วนะครับทุกคน โอ้ย เย็ดเข้ โอ้โห อะไร โอ้ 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 ปะลูกเคยไปอ่ะ โอเค นี่นะฮะ มอเตอร์ไซค์คู่ใจ ท่อครับ ดูท่อรถมอเตอร์ไซค์ โอ้โห โคตรเท่ครับทุกคน เดี๋ยวไปดูผลไม้ป่านะครับทุกคน ที่ผมตามหาวันนี้นะครับทุกคน วันนี้ก็มาเที่ยวหาเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ชวนมากินผลไม้ป่า ไม่รู้ว่ามีหน่วยหรือเปล่านะฮะทุกคน มีลูกหรือเปล่านะฮะทุกคน ก็ไปดูกัน ฮะ อยู่ข้างล่างนะฮะทุกคน เพื่อนบอก นี่ เพื่อนนำไปแล้วครับ จ้อ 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 โอ้โห ไม่ได้ใส่สตั๊ดดอยเหมือนเพื่อนนะฮะทุกคน เพื่อนค่อนข้างที่จะไปเร็วพอสมควรนะฮะทุกคน โอ้โห โอ้โห ดอย ดอยแท้ๆ นะฮะทุกคน ดู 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 จ้า จ้า โอ้โห นี่นะฮะทุกคน ไปดู โอ้โห โอ้โห เย็ดเข้ โอ้โห โอ้โห นี่แหละของจริงนะฮะทุกคน ดูครับ โอ้โห เต็มต้นนะฮะทุกคน โอ้โห ไม่มีใครเข้ามาเก็บกินเลยนะฮะทุกคน คือมันอยู่ในป่าลึกพอสมควรนะฮะ นี่เพื่อนไปแล้ว เดี๋ยวไปดู โอ้โห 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 จ้า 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 ไม่จำเป็นสตั๊ดดอยนะฮะทุกคน ดู ดูรองเท้าผมนะฮะทุกคน ไม่จำเป็นสตั๊ดดอยฮะ ไปได้ทุกสถานการณ์ฮะ โอเค นี่มึงใหญ่เด้อ อย่าให้หาอะไร อย่าโกมา อย่าโกควายฮะ ออกอย่า ตามมาจูด้านะครับทุกคน ตามมาจูด้าคือมะไฟป่านะฮะทุกคน ไม่ใช่มะปรางค์นะฮะ ไปดู หน่วยค่อนข้างที่จะแห้งนะฮะทุกคน ลูกค่อนข้างที่จะแห้งไปแล้วนะฮะทุกคน ไม่มีใครมาเก็บกินเลยฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู นี่นะฮะ นี่ โอเค มะไฟป่านะฮะ เต็มต้นมันอยู่นะฮะทุกคน ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะ ดูครับทุกคน นี่ครับ ไป โอ้ สุดยอดไปเลยครับทุกคน ดูนะฮะ มะไฟป่า ดู นี่ธรรมชาตินะครับทุกคน นี่ธรรมชาติ หวานเจี๊ยบครับ หวานมากนะครับ จะขึ้นแล้วครับทุกคน โอ้โห โอ้ สุดยอดทุกคน โอ้โห ธรรมชาติครับทุกคน โอ้โห เต็มต้นเลยครับ จับไป โอ้โห ธรรมชาตินะฮะทุกคน โอ้โห โอ้โห เยอะเลยครับทุกคน ดู นี่นะฮะทุกคน ธรรมชาตินะฮะทุกคน นี่ โอ้โห น่ากินนะฮะทุกคน ดู หวานเจี๊ยบครับ โอ้โห มะไฟนะฮะทุกคน ไม่ใช่มะปรางนะฮะทุกคน ดูนะฮะ มะไฟป่านะฮะทุกคน ยังมีอยู่นะฮะทุกคน ผมคิดว่าเข้าขั้นที่จะหมดไปแล้ว แต่ว่ายังมีอยู่นะฮะทุกคน ต้นนี้คือยังไม่มีใครมากินเลยนะฮะทุกคน แม้แต่รอยขึ้นก็ไม่มีนะฮะทุกคน มีแต่ผมคนเดียวครับที่มาขึ้นนะฮะตอนนี้ หวานครับ หวาน อ๋อ ซากอนแหน่ไปเยอะเลยไป ดูครับทุกคน ดู ดูครับ ดู หวานเจี๊ยบครับทุกคน ดู เข้าข้างที่จะเยอะนะฮะทุกคน ดู อันนี้มะไฟป่าแท้ๆ 100% นะฮะทุกคน คือหน่วยลูกหรือว่าอะไรไม่ค่อยใหญ่นะฮะทุกคน ไม่เหมือนที่เขาปลูกกันนะฮะ นี่ธรรมชาติครับ หวานมากนะฮะทุกคนเนี่ย ถ้ารู้อย่างนี้มาหาเพื่อนนานแล้วครับทุกคน ธรรมชาติครับ โอ้โห ดู อะไรล่ะ โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ยครับทุกคนอ่ะ มะไฟนะฮะทุกคน ไม่ใช่มะปรางนะฮะ นี่ มะไฟครับ มะไฟ อร่อย โอ้โห เยอะเลยนะครับทุกคน เยอะมากนะฮะ อื้อหือ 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 หวานเจี๊ยบนะครับทุกคน ตาเชอเนาะ ตาเชอ ตาเชอ เชอเนมูหน่อย เวเดอ สมาจูแลปวาวสิสิแล้วหน่อย โอ้เย่ โอเค ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ นะครับทุกคน เพราะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็พยายามลงให้แล้วกันนะฮะทุกคน ดูนะฮะ ธรรมชาตินะฮะทุกคน ดู นี่ธรรมชาตินะฮะทุกคน โอ้โห อื้อหือ หวานมากนะครับทุกคน นี่ โอ้ย รถนี้ไม่ให้เลยฮะ ทอดเลยเถอะ มาละ โอเค กลับบ่า ใช่ เนี่ย เราละ เกี่ยวละ ทุกคนเลยนะ อีกเดียวนี่นะ ลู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 
มีบ่ มีบ่ โอ้ ก็มีละลิบออยู่
นี่นะครับทุกคน โอ้โห ธรรมชาติครับทุกคน โอ้โห อื้อหือ มะไฟ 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 โอ้โห มะไฟ มะไฟทุกคน กิน กิน กินมะไฟด้วยกัน โอเค นี่นะครับ เพื่อนขึ้นไปแล้วฮะ เพื่อนบอกว่าอยากขึ้นไปเก็บกินคนเดียวนะฮะทุกคน แบบสบายๆ ธรรมชาตินิดหน่อยนะฮะทุกคน ค่อนข้างที่จะได้วิวนะฮะทุกคน โอ้โห นี่ ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะทุกคน มะไฟป่า ธรรมชาติเลยนะฮะทุกคนเนี่ย มากินนะฮะทุกคน นี่นะฮะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะทุกคน มะไฟ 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 มะไฟป่าครับ ဖှံဒ်မ့ၢ်တၢ်ခွဲ န့ၣ် ပှၤတဟဲလီၤနီတဂၤ သ့ၣ်မုၢ် ဒ်ဟဲလီၤ တွံၢ်ဒီးလၢကဆီန့ၣ် နီၢ်ဖှံလၢပာ်အါနီၤ. มะไฟป่าครับทุกคน คนละหนึ่งกำมือใหญ่ๆ ไปเลยฮะ แล้วตอนนี้ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ပက့ၤလဲၣ်န့ၣ်ယၤ က့ၤလဲၣ်ဒဲးယၤ က့ၤ ဒီးတမုၢ်ပှၢ်ဟံးန့ၣ် လၢကျဲပၤ လဲၣ် โอเค ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกระท่อมก่อนนะฮะทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน ไป